สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง CM โอ๊ตเชียงใหม่ แกงโฮ๊ะ Siam Variety นะครับ สวัสดีป้อแม่ปี้น้องป้องปายที่น่ารักทั่วทุกมุมโลกนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพักเบรกสั้นๆ ระหว่างวันนะครับ ตอนนี้โอ๊ตอยู่ที่ ตรงนี้จะเป็นวัดกู่เต้านะครับ แล้วก็ร้านกาแฟร้านนี้นะครับ และเป็นร้านเล็กๆ น่ารักนะครับ เป็นร้านที่ชื่อว่า ร้านชื่อโฮมบาร์นะ เป็นร้านที่แบบน่ารักมากนะครับ แล้วก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารข้าวราดแกงนะครับ ข้าวราดแกงร้านนี้นะครับ แล้วก็กลิ่นอายแลดูเหมือนเป็นนักท่องเที่ยวอยู่ที่อำเภอปาย อำเภอเชียงดาว อะไรประมาณนั้นเลยนะครับ ดูสิครับ มีความเป็นชุมชน แล้วก็มีร้านกาแฟเล็กๆ อยู่นะครับ แล้วก็ย่านนี้ก็จะมีหอพักนะครับ นักศึกษาวัยทำงานนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวซอยข้างหน้าก็จะเป็นซอยมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวจะไปทางนี้นะครับ วันนี้โอ๊ตจะไปนะครับ ไปหาน้องสาวนะครับ ไปบ้านพักน้องสาวนะครับ ซึ่งอยู่สันติธรรมนะครับ ไปทำไมนะครับ ก็อยากจะบอกว่าแค่อยากจะแวะมาครับ วันนี้นะครับ วันที่ 16 คนเชียงใหม่นะครับ เรียกว่าวันปากปี๋นะครับ วันปากปี๋เป็นวันเริ่มต้นของวันนะครับ วันที่ 16 ของทุกปีนะครับ ตั้งแต่โอ๊ตเกิดมาก็มีอย่างนี้แล้วนะครับ เหม็นเคลมไม่ได้นะครับ เพราะวัฒนธรรมนี้มีนะครับ มาแต่โบราณกาลนะครับ คือโอ๊ตอยากจะบอกว่าวันนี้นะครับ คนล้านนาของเราทุกคนต้องกินแก๋งบ่าหนุนนะครับ แก๋งบ่าหนุนหรือว่าต๋ำบ่าหนุนนะครับ ทำเมนูที่เป็นบ่าหนุนนะครับ เพราะว่าจะเป็นถือเคล็ดว่าจะช่วยในเรื่องของแบบเป็นเคล็ดนะครับ ที่จะทำให้เราเจริญรุ่งเรืองนะครับ มีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูอุดหนุนนะครับ ถ้าเปิดร้านค้าก็จะเหมือนกับว่ามีลูกค้าเยอะๆ นะครับ มาอุดหนุนนะครับ เพราะว่าขนุนนะครับ แล้วก็อุดหนุน มันอาจจะเป็นคำคล้องจองนะครับเนาะ เป็นคำพ้องเสียงเนาะ นี่นะครับ ก็จะเป็นชุมชนนะครับ เงียบๆ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ชีวิตของคนเชียงใหม่นะครับ วันนี้ท้องฟ้านะครับ ไม่เป็นสีฟ้าเท่าไหร่นักนะครับ อุณหภูมิวันนี้นะครับ ไม่ร้อนมากจนเกินไปนะครับ เมื่อกี้โอ๊ตเช็คนะครับ เอ๊ะ งงว่าทำไมแค่ 29 องศาเองนะครับ นะครับ วัดกู่เต้าที่โอ๊ตมาทำคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ปอยส่างลองนะครับ แต่ว่าชุมชนนี้จะไม่มี ไม่ไทยใหญ่นะครับ ไม่มีนะครับ แต่ว่าแค่มีวัดไทยใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนคนไทยใหญ่ก็จะกระจัดกระจายนะครับ อยู่ตาม มันจะมีอยู่หมู่บ้านหนึ่งนะครับ ที่หลังวัดป่าเป้า นั้นก็จะเป็นหมู่บ้านของคนไทยใหญ่นะครับ เดี๋ยวไว้วันหลังไว้มาทำคอนเทนต์นะครับ คลิปนี้โอ๊ตแค่แวะมาบอกว่านะครับ จะเอา วันนี้คนล้านนาเราเป็นวันไหลของคนล้านนาก็คือวันปากปี๋แกงบ่าหนุนนะครับ นี่ก็คือนะครับ ร้าน แล้วก็แนะนำร้านค้านี้ด้วยนะครับ หน้าบ้านน่ารักมากนะครับ บ้านแต่ละหลังก็จะเป็นบ้านไม้นะครับ เนาะ น่ารักจริงๆ นะครับ แล้วก็ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของแกงบ่าหนุนนะครับ ก็จะประมาณนี้